สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราอยู่กันในเกม ไม่ใช่ Roblox แล้วก็ไม่ใช่ Minecraft นะครับ แต่มันเป็นเกมเป็นแนวเกม เอฟ พี เอส นะครับ แต่มันคล้ายๆ Minecraft อะ แค่ตัวนะ แค่ตัวละครนะมันมันคล้ายๆ แต่นอกนั้นมันไม่คล้ายเลยนะ ตอนนี้ผมมีอยู่ ร้อยเจ็ดสิบห้า ร้อยเจ็ดสิบห้า ก็น่าจะได้หลายปืนอยู่เนาะ อุ้ย อันนี้ ร้อยห้าสิบห้า เอง ปืนอะไรอะ ซื้อเลยไหม ซื้อเลยดีกว่า ร้อยห้าสิบห้า จัดไป แล้วเพื่อนจะยิงเราทำไม โอ้ย เหมือนย่านจีนเลย เฮ้ยเฮ้ยคนคน ปาระเบิด โอ้โห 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 ตาย ลืมไปว่าต้องกดยิงเองได้นี่หว่า โอ้ย โอ้โห เลือดลด เกือบหมดตัว งั้นเรากาดยิงเลย ปาบ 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 โอ้โห ปืนเรามันไม่กลน่ะ งั้นเราเจอปืนพกคู่ผม ปืนนี้ผมภูมิใจนำ ภูมิใจนำเสนอ แป๊บหนึ่งเลือดเรามันน้อย ห้าวไม่ได้ โอ้โห ได้ assist นะ ไม่ได้ kill โอ้โห assist อีกแล้ว ได้ assist ตลอด โอ้โห มีคนมาตุ๋ย เราต้องเจอปืนใหม่ ปืนใหม่ชกกระสุนอีก ปืนใหม่กระสุนหมดแป๊บหนึ่ง โอ้โห สาบานไม่ได้คือปืนอ่ะ ดูดิ ยิงอย่างช้า เอาปืนพกดีกว่า ปืนพกคู่ปืนนี้ผมมั่นใจ นี่ไง assist ครับ มั่นใจแต่ได้ assist เอ้ย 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 มา มาทำไม เออ เนี่ย มันจะลงมาอร่อยตรงเนี้ย ปาง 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 ตาย ผมก็จะตายเลือดเหลือสามเปอร์เซ็นต์ โอ้โห ทางนี้เยอะจริง เดี๋ยวเรามาทางนี้กัน ทางนี้โคตรเยอะเลย เฮ้ย นี่ไง โดนผมล้าน ปะปาระเบิดอัดไปเลย ปืนคู่ต้องมา ปาง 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 ไอหมา ไอหมาพวกนี้ยิงให้ทิ้งให้หมดเลย ไอหมาพวกนี้มันกัดเราอะ เฮ้ย เอ้ย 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 มาทำไม เก็บสอง เก็บสอง ปาง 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 ได้ assist ยิงตั้งนานได้ assist อือหือเดี๋ยวขอเวลา reload ก่อน เฮ้ยปืนนี้ผมยอมรับเลยว่าแรงจริง ถึงมันจะยิงช้าไปหน่อยก็เถอะ เฮ้ยตัวเสือกตัวตัวเสือกตัวเสือก โอ้โห ยืนวัดเลยนะ ยืนวัดแต่นอนเมนนะ ไอ้นี่มาหลอยเหรอ หลอยก็ต้องเจอผมปืนคู่อืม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  ตาย ปืนคู่เรา damage มันเบาเอ้ยมาอีกแล้ว เอาดิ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  อีกสิบวิผมน่าจะชนะแล้ว ปาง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 ปืนใหม่ขึ้นมา ปาระเบิดไปแล้ว ตัวเรามาเดินตัวเรามาเดินช้ามากเลย แล้วโกโกวามันหันไว ถ้าหยุดก็คือหยุดเลยนะ เอ๊ะ ถ้าใครไม่หยุดก็จะโดนฟ้าผ่า เห็นเบ้า เฮ้ย โอเค เรายังรอดอยู่รอมันหันไป ไงผมมาระแวง โอ้ยมีเลเซอร์ด้วยเห็นเปล่า เอ๊ะเอ๊ะมีการยึกยักด้วย โอเคไป โอ้ ตายกันบานเลย ผมถึงก็ต้องหยุดก่อน ผมระแวงไปหมดแล้ว เดินได้นิดเดียวเองมันน่าจะปล่อยให้เดินนานๆหน่อย มันจะรอดสักกี่คนวะถ้าอย่างเงี้ย เหลือเวลาแค่เหลือเวลาแค่นาทีเดียวเองเหรอ ผมมองผมมองไม่เห็น โอ้ยแล้วยังไกลเลย ต้องรีบแล้วอ่ะ มา ตรงนี้มีสะพาน สี่สิบวิ สี่สิบวิมือเปียก เฮ้ยไอเบอร์หนึ่งเองไม่หยุดเหรอ ผมเห็นเลเซอร์ผมหยุดก่อน เอ้า โอ้โหเผลอไปกดเดิน โอ้โห มือลั่นมือพี่ลั่นไปเอง แล้วไปเล่นโหมดยิงต่อดีกว่านี่อันนี้ก็เป็นโหมดอีกอีกโหมดหนึ่งของมัน ให้ตายเหอะตั้งใจมาตั้งนานมือลั่นตายโอ้โหอย่าไปเล่าให้ใครฟังนะอายเขา โอ้โห แบบนี้ที่โอ้โหนี่ไม่ใช่อะไรไม่ใช่ว่ามันยากนะเคยแพ้มาก็เลยโอ้โหไว้ก่อน นี่ตาย หยิบปืนพกคู่ขึ้นมา เฮ้ย โอ้โหแบบ แลกกันแฟร์แลกกันแฟร์ เดี๋ยวปืนลั่น เราเดินอ้อมบ้างเราเดินตรงๆแล้วเราจะเสียเปรียบเอา รอสักครู่ มาแล้ว ผมหลอยผมหลอย บางตัวเกาะมันดีอ่ะบาง บางตัวเกาะมันก็เหมือนเรา โอ้โหตรงนี้อยู่กันเยอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยแล้วเข้ามาในดง แล้วเข้ามาในดงแต่ก็ยังรอดอยู่ อ้าว นี่ไงครับโดนผมลากหัวครับ เฮ้ย ผมเดินจี้นี่ผมเดินจี้เอ้ยเพิ่งเกิดมีตัวเพิ่งเกิดอ้อม อ้อมมาแล้วก็ตุ๋ยหลังครับ ตายเฮ้ยหลอย คิดว่าจะรอดแล้วนะ โอ้ตอนนี้สกอร์ไม่ดี สกอร์มันไม่ดี เฮ้ยโดนผมยิงฟรีอยู่เรียบร้อย ตาย โอ้ยปืนพกเรามันสุดยอดอยู่แล้ว ผมมั่นใจในปืนพกผม โอ้ยไอตัวนี้ปืนโหดโอ้โหไอตัวปืนโหด ยิงสองนัดแตกเราก็มีปืนโหดๆอ่ะ ถึงจะไม่เท่ามันแต่มันก็โหดอยู่อืม ปืนโหดเนี่ยปืนโหดอืมอืม ผมตั้งชื่อว่าปืนโหดเออ เออเออเออโอ้โหแลกกันไป แลกกันไป ป้างป้างเอาตาย โอ้ยข้างหลังมา ข้างหลังมาจุกกำแพง เฮ้ยตัวปืนโหดตายตัวปืนโหดโดนผม เฮ้ยตัวผู้หญิงมาปุ๊บปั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 ๊บ หยิบปืนพกขึ้นมาครับ ปืนพกไว้ใจได้ ตาย โอ้โหผมโดนเลยวะ เลือดน้อยแต่ใจมันสู้อ่ะ อีกสามสิบกว่าวิ เอาปืนพกนี่แหละดีสุดแล้ว เฮ้ยไม่แอบอะไร โอ้โหสองนัดแตก อภิมหาโกง แต่ปืนกูก็แรงเว้ย นี่ไงแลกกันไปถ้าตัวมันตายเราก็จะได้เปรียบ แต่ตอนนี้ห่างกันเก้าตัว เฮ้ยมาอีกแล้วไม่ไม่เป็นไรเอามันเอามันอืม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  โอ้ยอย่าหมดเวลาเรียบร้อยแพ้ ถึงผมจะแพ้แต่ผมคิวไปสิบสอง สุดยอดป่ะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศในเกมนี้นะครับผม อะไรแบบนี้ของใหม่เหรอ ก็โอเคนะท่านผู้ชมถ้าเกิดใครชอบเกมนี้นะครับมันคล้ายๆกับ Minecraft เลยหมายถึงพวกเหลี่ยมๆนะ เออผมชอบมากเลยถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe